หลายๆคนคงเคยประสบกับปัญหาการกลัวผี ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งการหวาดกลัวผีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนไทย หลายๆเชื้อชาติหลายศาสนาล้วนมีความเชื่อเรื่องผี มีความหวั่นเกรงต่อดวงวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นอธิบายไม่ได้กันทั้งนั้น หลายๆคนกลัวผีเพราะเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มีสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว มักนำพาอาถรรพ์เสนียดจังไร หลอกหลอน คุกคาม รบกวน หรือแม้กระทั่งความตายมาสู่ผู้ที่ได้พบเจอ บางคนคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรเราได้ คนสิน่ากลัวกว่าผี แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มีความเชื่อว่า พวกวิญญาณร้าย พวกสัมภเวสีก็สามารถทำร้ายหรือฆ่าคนได้เหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่ป่วย ดวงตก หรือช่วงจิตเศร้าหมอง มีกำลังใจกำลังกายตกต่ำ ซึ่งก็มีไม่น้อยเลยที่ไม่รู้วิธีป้องกันภัยจากภูมิเหล่านี้จากประสบการณ์จริงของแต่ละท่านที่ถูกภูตผีมารบกวนหลอกหลอนเป็นที่ลำบากใจแตกต่างกันไป ไล่ระดับจากเบาๆไปจนกระทั่งหนักๆ เช่นอาจจะแฝงมาในรูปแบบของเก่าของโบราณ หรือเผลอชวนผีขึ้นรถกลับบ้านบ้างโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นตามถนนหนทางระหว่างเดินทางกลับบ้าน ไปพักโรงแรมหรือบ้านที่มีคนตาย ห้องที่มีประวัติแต่เจ้าของห้องไม่ได้บอก หลายๆคนเคยบอกเล่าไว้มีประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน มักเจอเห็นคนนั่งตรงเตียงนอนตัวเอง ฝักบัวเปิดเองได้ บางก็ได้ยินเสียงเดินเสียงวิ่งลากเก้าอี้ช่วงดึกๆเวลานอน บางเคสไปเช่าหอนอนห้องเดียวกัน ผีมาเข้าฝันคนในห้องพร้อมๆกันก็มี ไปค้างแรมตามป่าเขา แล้วเจอเสียงแปลกๆ คล้ายคนเดินรอบๆ ถูกวิญญาณบริเวณนั้นรบกวน ก็เป็นที่ขวัญผวากันไป ยิ่งในโรงพยาบาลใหญ่ๆ นี่เป็นแหล่งรวมผีเลย จากประสบการณ์บางคนที่เล่ามาพี่เขามีโอกาสได้ไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งกับแฟนในช่วงเที่ยงๆ ด้วยความที่เป็นคนธรรมะธรรมโม มีพื้นฐานการภาวนาคาถามหาจักรพรรดิด้วย ระหว่างนั่งรอว่างๆ เลยถือโอกาสแผ่เมตตาแบบไม่เจาะจงให้ผีบริเวณนั้น ปรากฏว่าโดนผีลุมแน่นอื้อไปหมด คงจะได้รับส่วนบุญนั่นแหละครับ เลยพากันมา แต่คนแผ่นี่สิรับไม่ไหวโชคดีเขารู้วิธีแก้เลยรอดไป วิธีแก้เดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิปนี้กันครับ ผีลุมเนี่ยค่อนข้างน่ากลัว บางสถานที่เฮี้ยนๆ บางท่านถูกผีดุๆพลังงานแรงๆ ลุมจนเกือบตายมาแล้วก็มี เรื่องผีๆเนี่ยบางคนไม่เคยเจอก็มองว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ ผีไม่มีในโลกหรอก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนเคยเจอก็มีนับไม่ถ้วนเหมือนกัน ผีจะมีจริงหรือไม่ ก็ให้ประสบการณ์ของแต่ละท่านเป็นตัวตัดสินเอานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ อิงตามพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งเห็นจริงทั้งสามโลกไม่ปฏิเสธเรื่องการมีอยู่ของภพภูมิหลังความตายอยู่แล้วพระท่านว่าเราเจอเสียงอะไรก็ก็แก๊กแก๊กสืบหาจนมั่นใจแล้วว่าเป็นเสียงจากสิ่งที่มองไม่เห็นเรามักเหมารวมว่าเป็นผีทั้งหมดจริงๆภพภูมิโลกวิญญาณเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่เปรตอสุรกายสัมภเวสีและเทวดาเทพพรหมพวกผีเนี่ยเขาไม่มีร่างกายเป็นเนื้อหยาบๆเหมือนมนุษย์ร่างกายของเขาละเอียดกว่าเรามากพูดง่ายๆก็เหมือนลมนั่นแหละครับถ้าจิตของเราหยาบจะไม่สามารถมองเห็นเขาได้เลยหรือบางคนไม่ทำบุญทำกุศลเขามาหาก็ไม่ได้อะไรเขาก็เลยไม่มาพวกภพภูมิละเอียดที่ต่ำกว่าเทวดาเนี่ยเขาจะมีความเป็นอยู่ที่ลำบากกันหน่อยที่พวกเราเจอกันตามที่ต่างๆหรือที่คุยกันตามรายการ The Ghost เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัมภเวสีพวกผีตายโหงซะส่วนใหญ่พวกที่มีกำลังน้อยๆบางทีก็มาได้แค่กลิ่นบางทีก็มาได้เฉพาะเสียงหรือมาในฝันบางก็มาให้เห็นกันจะๆเลยก็มีแต่บอกอะไรเราไม่ได้เราเจอเราก็กลัวก็ดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับว่าสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ยควรกลัวเขาหรือไม่ส่วนใหญ่ที่มาในรูปแบบต่างๆให้เราได้สัมผัสได้ก็เพราะว่าเขาต้องการส่วนบุญส่วนกุศลจากเรา ส่วนใหญ่เลยเขาต้องการความช่วยเหลือแต่พวกเรามักจะไปกลัวเขาเอาจริงๆไม่ใช่แค่ทุกคนนะตัวผมเองเนี่ยก็ร้อนเหมือนกันนะถ้าเจอจะๆเจอจริงๆพวกที่มาเขาบุญน้อยบารมีน้อยที่พวกเราพบเจอและเห็นแล้ววิ่งหนีกันนั่นละคือร่างที่สวยที่สุดของเขาแล้วเขาทำให้สวยสุดฝีมือแล้วบุญเขาน้อยจริงๆเขาเลยทำได้แค่นั้นพระท่านว่าไว้ส่วนใหญ่แล้วผีจริงๆน่าสงสารมากถ้าเราเจอเราสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งได้ก็ให้รีบๆอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับเขาจะได้สวยขึ้นนึกถึงบุญเก่าๆที่เราทำมาก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปใส่บาตรหรือทำบุญให้เขาใหม่ บอกให้พวกเขาโมทนากับเราถ้าใครพบเจอก็ลองดูนะครับเปลี่ยนจากกลัวเป็นช่วยเหลือเขาแทนพระท่านว่าคนที่เจอผีได้โดยบังเอิญมีอยู่สองอย่างคืออย่างแรกเคยมีกรรมเนื่องกันมาเขาก็เลยมาปรากฏเพื่อให้สงเคราะห์เขาอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่งได้ทำบุญใหญ่มาหยกๆเขาอยากได้บุญเขาก็มาปรากฏตัวให้เห็นโลกวิญญาณเนี่ยเขาจะเห็นแสงบุญอย่างเราๆเนี่ยตาเนื้อไม่เห็นกันหรอก ส่วนปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เจอผีก็มีได้หลายปัจจัยเหมือนกัน เช่น ไปบุกรุกหรือท้าทายสถานที่อันเป็นที่อยู่ของเขา หรือเผลอออกปากชวนมาอยู่ด้วยอย่างไม่ได้ตั้งใจ โดนไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นต้น ผีมารบกวนเรามากๆ หรือเรากลัวผีควรทำยังไง บางทีปัญหาผีรบกวนมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็จะมีหลายๆเคสที่ถูกผีดื้อๆผีดุๆพวกผีร้ายต่างๆมาคอยรบกวนทำให้นอนไม่หลับบังเอิญไปสถานที่ที่มีผีเยอะๆผีเฮี้ยนๆไปสถานที่แรงๆพวกเราก็อยู่กันไม่ได้จนชีวิตวุ่นวายหรืออยู่บ้านตัวเองแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศหลอนๆเป็นที่วิตกกังวลของเราปัญหาเหล่านี้จะทุเลาลงแอดเองก็จะขอนำความรู้ส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานหลักๆมาแชร์ให้กับทุกคนฟังเพื่อเป็นวิธีการป้องกันตัวจากสิ่งที่มองไม่เห็นให้ทุกคนอุ่นใจปลอดภัยกันนะครับ เคล็ดที่ 1 คาถากรณียเมตตสูตร เป็นท่าไม่ตายหลักเลยครับบทนี้เพราะเป็นคาถาของพระพุทธเจ้าโดยตรงจะอยู่ป่าอยู่เกาะสถานที่ที่มีคนตายนอนในป่าช้าก็หายห่วงได้เลยผีหรือเทวดาฝ่ายไม่ดีจะดุแค่ไหนถ้าเราสวดบทนี้ภพภูมิต่างๆจะเมตตารักใคร่เราเป็นพิเศษเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากแอดเคยทดลองใช้มาแล้วเมตตาดีมากแต่ผีไม่หายไปไหนนะยังเจอได้อยู่แต่เขาจะไม่ทำอะไรเราไม่รบกวนเราจะเมตตาเราเป็นพิเศษด้วยก็เพราะอำนาจของพุทธคาถาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครท่องได้บ้างครับบทค่อนข้างยาวแต่ครูบาอาจารย์ท่านว่าสวดแค่ท่อนท้ายๆได้เลยก็คือท่อนเมตตัญจะสัพพโรกัสสมิงตามนี้เลยครับภาพผมขึ้นให้ตอนผมใช้ผมก็สวดแค่นี้แหละพระคาถาบทนี้ทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์น่ะหรอครับ ตามตำนานได้บอกเล่าไว้ประมาณว่าย้อนไปสมัยพุทธกาลนานมาแล้วในครั้งที่พระพุทธเจ้าได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุราว500รูปหลังจากได้เรียนพระกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วพระภิกษุก็ได้แยกย้ายกันไปปฏิบัติตามโคนไม้ภายในป่าหิมวันลูกเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เนื่องจากภิกษุจำนวนมากมานั่งบำเพ็ญเพียรโดยทางฝ่ายลูกเทวดาคิดว่าภิกษุเหล่านี้ต้องนั่งสมาธิเป็นเวลานานตลอดพรรษาเป็นแน่ทำให้พวกตนต้องลำบากเปรียบเสมือนคนไร้บ้านจึงรวมตัวกันหลอกหลอนพระภิกษุด้วยการจำแลงให้น่ากลัวเป็นผีหลอกด้วยอาการต่างๆนานาเพื่อขับไล่พระภิกษุมาทั้งรูปและกลิ่นสุดหลอน เหล่าภิกษุถูกรบกวนอย่างหนักจนหาความสงบไม่ได้ถึงขนาดตัวเหลืองซีดเซียวฉันข้าวกันไม่ได้เลยจึงพากันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสถึงพระคาถากรณียเมตตสูตรมอบให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเรียนเป็นอาวุธเพื่อเจริญเมตตาอาวุธของพระพุทธเจ้าก็คือเมตตานั่นเองแล้วให้กลับไปปฏิบัติณสถานที่เดิมภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้เรียนพุทธมนต์จึงเกิดความมั่นใจได้พากันสาธยายมนต์เมตตาสูตรแผ่เมตตาไปยังเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งปวงเทวดาทั้งหลายเมื่อได้รับพลังของเมตตาก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขไปทั่วทั้งป่ามีเมตตาจิตต่อพระสงฆ์เหล่านั้นจึงตกลงให้การต้อนรับดูแลรักษาเป็นอย่างดีไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวนเมื่อได้รับความสะดวกสบายปราศจากภูตผีเทวดารบกวนก็มีจิตมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนสามารถทำลายกิเลสบรรลุพระอรหันต์กันทุกรูปบทกรณียเมตตสูตรถือเป็นพุทธมนต์ที่ทรงอานุภาพมากส่งต่อสืบทอดกันมาถึงยุคปัจจุบันนับจากตำนานก็ถือว่าเป็นพันๆปีเลยนะครับตัวแอดเองก็ลองภาวนาดูแล้วนะครับสัมผัสได้เลยว่าทั้งคนสัตว์หรือแม้กระทั่งโลกวิญญาณก็จะเมตตาเอ็นดูเราเป็นพิเศษทุกคนก็ลองนำไปทดลองดูนะครับว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้างเดินไปก็ภาวนาไปเรื่อยๆนี่แหละครับก่อนจะหลับหรือว่าตื่นนอนใหม่ๆก็ภาวนาไว้เป็นปกติครับไปพักตามโรงแรมหรือตามที่แปลกๆสถานที่เปลี่ยวๆหลอนๆในเมื่อเราจำพระคาถาได้แล้วภาวนาไว้ตลอดไปที่ไหนก็มีแต่ความปลอดภัยสรุปคือถ้าเราภาวนาไว้เป็นปกติเราจะมีแต่ความปลอดภัยมีความสะดวกผู้คนเมตตาภูตผีปีศาจก่อปัญหากับเราก็จะคลายไม่เบียดเบียนก็ด้วยอำนาจแห่งความเมตตาพุทธบารมีของพระพุทธองค์เอาเมตตานำไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปสวดคาถาอะไรที่เป็นการไล่เขาแต่เราต้องศรัทธาเชื่อมั่นด้วยนะครับถึงจะเห็นผล เคล็ดที่2นึกถึงพระพุทธเจ้าคุมตัว โดยปกติการฝึกสมาธิบางสายจะมีการฝึกนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าคุมตัวเองอยู่แล้วเรียกว่าพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โดยการกำหนดนิมิตจินตนาการถึงภาพพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบยิ่งเป็นพระพุทธรูปแก้วใส องค์สวยๆก็จะยิ่งดีเลยครับนึกถึงองค์ใสใจเราก็ใส หายใจเข้าพุทธจินตนาการว่าพระพุทธเจ้าอยู่กลางอกของเราหรือจะอยู่กลางกายแบบวิชาธรรมกายก็ได้หายใจออกโธ พระพุทธเจ้าขยายใหญ่คุมร่างกายของเรา มีสติอยู่ตรงนี้อย่างต่อเนื่องยาวนาน อย่างนี้จิตก็มีสมาธิเกิดพลังจิตเป็นพื้นฐาน สามารถนำมาใช้ป้องกันผีได้ มีเคสตัวอย่างที่พี่ทหารคนหนึ่ง เคยเล่าไว้ในช่องอจินไตย ใครเคยฟังบ้างครับ พี่ทหารคนนี้เคยไปสวดคาถาจักรพรรดิแผ่เมตตาในโรงพยาบาลมาแล้ว ก็ที่ผมเล่าตอนต้นคลิปนั่นแหละครับ ซึ่งแผ่เมตตาในสถานที่รวมผีเสียด้วย จึงสัมผัสได้ถึงอาการผีลุม แน่นอื้อไปหมด พี่เขาคงมีความรู้ระดับหนึ่ง เลยนึกถึงภาพพระพุทธรูปคุ้มครอบกาย ส่งผลทำให้อาการแน่นอื้อจากผีลุมดีขึ้น ลองไปฟังพี่เขาเล่าได้นะครับ เป็นประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงทางจิตวิญญาณที่ดีมาก เราก็สามารถนำไปประยุกต์ได้ในหลายๆสถานการณ์ตามควร เช่น ตอนกลัวผีอยากรู้สึกปลอดภัยก็สามารถทำได้ หรือตอนผีอำ ผีลุม ผีทำร้าย อยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ไม่ใช่แค่เรื่องผีนะครับ ถ้าเจอระเบิดหรืออุบัติเหตุ ภัยร้ายทุกประเภท หรืออยากป้องกันคนอื่นด้วย ก็สามารถนึกถึงภาพพระคุมตัวผู้อื่นด้วยก็ได้นะครับ อธิษฐานขอให้ท่านช่วย การที่จะทำได้แบบนี้ต้องอาศัยอารมณ์ชิน ก็คือต้องทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ไม่เช่นนั้นถ้าเราไม่ฝึกบ่อยๆนะ ไปเจอสถานการณ์จริง มันจะนึกไม่ออกครับ การนึกถึงพระพุทธเจ้าคุมกาย ทำไมถึงสามารถป้องกันสิ่งไม่ดีได้ สงสัยกันไหมครับ ซึ่งพระท่านเคยบอกไว้ว่า ถึงพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้ว แต่บารมีของพระพุทธเจ้ายังครอบคลุมอยู่ทุกอนูทั่วจักรวาล รวมโลกของเราไปด้วยนะครับ เรานึกถึงท่าน บารมีของท่านก็มารวมที่ตัวเรา คอยช่วยเหลือสนับสนุนเรา ให้ทุกคนมีความเชื่อมั่น ยึดท่านเป็นที่พึ่ง อธิษฐานได้ตามปรารถนา พุทโธอัปปมาโน คุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ เราศรัทธาเชื่อมั่น ก็จะได้รับประสบการณ์อันเป็นที่มหัศจรรย์ถ้ามีเหตุการณ์คับขันอะไรเกิดขึ้น ซึ่งนึกถึงภาพพระไม่ออกจริงๆ ถ้ามันไม่ชินนะ ก็สามารถใช้การสวดมนต์ในใจ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยว ใช้คาถาใดคาถาหนึ่งก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการนึกถึงพุทโธ สัมปจิตฉามิ หรือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า พระคาถาชินบัญชร อาศัยพุทธมนต์ที่เราจำได้ ถ้าเรายังไม่หมดอายุไขเพียงใด ก็จะสามารถปกป้องคุ้มภัยจากพยานอันตรายต่างๆ ซึ่งหลายๆคนก็เคยได้ยินประสบการณ์หรือประสบมากับตัวแล้วใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆ ถ้าเรานึกถึงได้ เราก็จะมีความอุ่นใจ เคล็ดที่ 3 วัตถุมงคล นี่ก็คือทางลัดทางรอดที่เป็นกำลังใหญ่อีกหนึ่งอย่าง สามารถทำให้เราปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย คนที่ไม่มีศาสนาไม่มีที่พึ่งทางใจ บวกกับขวัญอ่อนด้วยเนี่ย เมื่อเจอกับพยานอันตราย หรือเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็น ภูตผีปีศาจต่างๆโดยบังเอิญ หลายๆคนก็มักจะสติแตก เกิดความหลอนจิตขึ้นมาได้ง่าย ส่วนชาวพุทธของไทยเราดีหน่อย กลัวผีขึ้นมาเมื่อใด ก็วิ่งไปคว้าพระทันที ผมรู้หลายๆคนก็เป็น อย่างน้อยก็อุ่นใจหายกลัวกันไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะมีความเชื่อว่าองค์พระมีการปลุกเสกผ่านพิธีทางศาสนามาแล้ว ได้รับพรมาแล้ว ย่อมมีพลังงานอานุภาพป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นได้อย่างชะงัดยิ่งเป็นรูปลักษณ์องค์พระพุทธเจ้าบรมศาสดาบารมีเหนือสามโลก พรหมเทวดามีศักดานุภาพมากยังเคารพกราบไหว้ บารมีท่านขนาดนี้เราก็ยิ่งอุ่นใจว่าป้องกันผีได้แน่นอน เมื่อได้อยู่ใกล้องค์พระ ซึ่งจากประสบการณ์ที่หลายๆคนประสบ ก็สามารถกันสิ่งชั่วร้ายผีสางนางไม้ได้จริง พระเครื่องและเครื่องรางนั้น แต่ละอย่างก็ลงวิชาไว้ไม่เหมือนกัน บางสายเน้นเมตตา บางก็เน้นมหาอุด มหาลาภ บางก็พลังครอบจักรวาลไปเลย ซึ่งแต่ละรุ่นวิชาจะเด่นไม่เหมือนกัน ในที่นี้ถ้าใครกลัวภูตผีปีศาจมักมีโอกาสได้ไปสถานที่ที่มีความเสี่ยงจะเจอผีดุๆ เช่นแกร็บทั้งหลาย หรือคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำงานตามต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบ่อยๆ ก็ต้องหาวัตถุมงคลที่เน้นลงวิชามหาปราบหรือสายป้องกันภัยไว้ติดตัว จริงๆมีหลายอย่างหลายรุ่นนับไม่ถ้วนนะครับ แต่แอดจะยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังในบางรุ่นพอสังเขป เช่น 1. ผ้ายันมหาพิชัยสงคราม มีอานุภาพทางป้องกันสูงมาก เป็นยันรบเลย ทั้งยังสามารถล้างอาถรรพ์จังไรได้ มีบันทึกไว้ว่า ผีปอบยังกลัว ถ้าลุงยักษ์ได้ไป ผีชุดดำธี่หยดคงไม่คณามือ ยันนี้พระคุณหลวงพ่อฤาษีเป็นผู้จัดสร้าง พระในสายท่านบางองค์ ไปธุดงค์มักนำยันนี้ติดตัวไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการติดกลดหรือติดตัวก็เพื่อความปลอดภัย ซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าปลอดภัยดีนักแล ผมก็มีครับ ขอโชว์หน่อย 2. เครื่องรางชนิดต่างๆรูปท้าวเวสสุวรรณ ท่านเป็นหนึ่งในท้าวมหาราชทั้งสี่ระดับหัวหน้าเลย มีภูตผีปีศาจหรือแม้กระทั่งยักษ์เป็นบริวารเรามีรูปเคารพท่านในรูปแบบต่างๆน้อมบูชาอาราธนาขอพรตัวของเราเคารพบูชาระดับหัวหน้าบรรดาผีย่อยๆไปถึงระดับผีสูงๆย่อมมีความเกรงใจเกรงกลัวไม่กล้าทำร้ายทำอันตรายหลายคนก็ประสบพบเจอปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองมาแล้วใครที่เคยได้รับประสบการณ์ก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปไว้ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้ 3. มีดหมอ มีดหมอขึ้นชื่อเรื่องมหาปราบกำราบผีอยู่แล้วที่ไหนผีดุๆเจอมีดหมอแรงๆกวัดแกว่งรับรองเงียบทุกราย 4. วัวธนูแมลงภู่คำ เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ปราบผีป้องกันภัยที่นิยมมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วอย่างวัวธนูบางรุ่นแรงๆท่านว่าทางทิพย์จะเป็นวัวธนูตัวใหญ่สูง9 ศอกหนอก 9,000 วาแค่อาปากร้องผีก็กลัวเสือเห็นเสือหนีเห็นผีไล่จมดินส่วนแมลงภู่คำก็คล้ายๆกันแต่อยู่ในร่างของแมลงภู่ที่ไหนเฮี้ยนๆพกแมลงภู่คำไปด้วยก็นอนหลับสบายไม่มีสิ่งใดมารบกวนให้ขวัญผวามีประสบการณ์เล่าขานหลายที่เหมือนกันพกแล้วผีไม่มารังควานถึงขนาดกำราบพวกไสยศาสตร์แรงๆหรือวัวธนูร้ายๆที่หมอผีส่งมาทำร้ายเราก็ยังได้วัวธนูนี่เจ๋งมากเลยครับผมมีอยู่2องค์มีรอบนึงผมอยากลองวิชาคือผมสงสัยไงว่าขลังจริงไหมเลยอธิษฐานทิ้งๆไว้ว่าอยากเจอนะครับสงสัยวัวธนูจะรับคำอธิษฐานได้วันหนึ่งเนี่ยผมจับมาอาราธนาใช่ไหมครับอาราธนาเสร็จมองวัวธนูแล้วใช่ไหมวัวธนูเนี่ยพุ่งใส่หน้าพุบเหมือนแบบมีลมตีขึ้นมาเข้าหน้าเราแล้วหูวิ้งไปหมดเลย หูสองข้างวิ้งไปหมดเลยผมก็เลยคิดว่าโอ้โหนี่อานุภาพวัวธนูแรงจริงๆผมก็เลยเชื่อมั่นขึ้นมานะนี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับกันผีในฝันยังได้ถ้าเรามีความศรัทธามีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปนอนบ้านที่อยู่ตรงทางสามแพร่งคนเราเนี่ยจะเชื่อว่าทางสามแพร่งเป็นทางผีผ่านใช่ไหมครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือวันนั้นน่ะผมฝันร้ายคือในฝันน่ากลัวมากมีเส้นผมจากเพดานค่อยๆย้อยลงมาลงมาเรื่อยๆอย่างช้าๆอย่างกับหนังผีผมไล่ก็ไม่ไปคิดสภาพดูสิครับว่าถ้าผมย้อยลงมาจนสุดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในฝันผมกลัวอย่างนั้นนะแต่บังเอิญในฝันเกิดอยู่ในห้องนั้นไงผมก็เลยนึกถึงว่าอะไรที่จะช่วยปราบผีได้อย่างชะงัดนั่นก็คือวัวธนูนั่นเองผมก็เลยท่องคาถาวัวธนูที่จำได้นึกขอให้วัวธนูช่วยขนาดในฝันยังจำได้อะคิดดูครับปกติในฝันจะมึนๆงงๆใช่ไหมนึกอะไรไม่ออกปรากฏว่าได้ผลครับเส้นผมที่ค่อยๆย้อยลงมาเนี่ยกลับขึ้นไปแบบในฝันมันชัดมากนะแบบตื่นมาก็รู้สึกโล่งใจ ผมก็คิดเล่นๆนะว่าอาจจะเป็นสัมภเวสีแฝงมาก็ได้แต่บังเอิญเรามีของดีพอดีเลยขับไล่ออกไปได้หรือจะเป็นสิ่งที่ฟุ้งซ่านผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่อย่างน้อยเราก็อุ่นใจใช่ไหมเรามีของดีก็แก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นไปได้การมีที่พึ่งอันสูงสุดคือพระศรีรัตนตรัยรวมไปถึงวัตถุมงคลก็เป็นสิ่งที่ทำให้การกลัวผีเบาบางลงได้มากกว่าไม่มีอะไรเลยถ้าเชื่อตรงนี้ให้นำสายมหาปราบติดตัวไว้บ้างถ้าบังเอิญไปเจอพวกผีดุๆผีใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราจะได้มีอาวุธไว้ต่อสู้กับพวกเขาได้ผีบางพวกก็ต้องกำลาบขู่กันไว้ก่อนไม่เช่นนั้นโดนเล่นจะให้ยั่งยืนมั่นคงจริงๆเนี่ยก็คือพวกเราต้องฝึกจิตให้เข้มแข็งฝึกไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญกรรมฐานบ่อยๆเพื่อที่จะได้ชินพร้อมใช้งานอยู่ทุกเมื่อทุกสถานการณ์อย่างน้อยๆเนี่ยถึงเราจะกลัวผีมีอาการหลอนๆบ้างเมื่อไปยังสถานที่เปลี่ยวๆไปในสถานที่ที่มีวิญญาณอยู่จริงเนี่ยมันเกิดอาการหลอนทุกรายถึงเราไม่ได้เก่งระดับปรมาจารย์แต่ว่าเราฝึกมาตรงเนี้ยเราก็ยังพอที่จะเอาตัวรอดได้ไปไหนมาไหนเราจะได้มั่นใจ นี่ก็เป็นความรู้เพียงบางส่วนเท่านั้นที่นำมาแชร์พูดคุยกันสนุกๆไว้ในคลิปนี้เคล็ดวิชายังมีอีกมากมายถ้าใครมีเคล็ดป้องกันผีส่วนไหนหรืออยากพูดคุยกันสนุกๆก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ EP หน้าจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกรอติดตามชมนะครับสำหรับ EP นี้ขอลาก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ